เอาครับผม สวัสดี FC แฟนช่องมหาเฮงม่วนซื่นครับผมเนาะ เอาพี่น้องเข้าตรงๆ 30 เนาะ ปู่คม ปู่พุ่ม อยู่บ้านเพิ่นมาสิงหลานครับผมเนาะ เพิ่นมาให้โชคครับผม เข้าตรงๆ เลยพี่น้องเนาะ ก็คือเพิ่นให้ 930 เนาะ ปู่ฤาษีก็เลยว่าห้ามันอยากขึ้นข้างบนเนาะ แต่ว่า 30 เข้าตรงๆ ครับผมเนาะ เอามื้อนี้ต่องวดทันทีเลย เอามาติดตามรับชมรับฟังนำกันครับ
ใครอยู่กับเด็กน้อยก็ระวังยุงนำแน่
ทุกผู้ทุกคนครับผมเนาะ
ระวังยุง
เอาหลังจากเลขออกบนเนาะ
ไข้เลือดออก
530 ล่าง 262 ครับผมเนาะ 62 ล่างเนาะ ก็มาต่องวดทันทีเลยเด้อพี่น้องเด้อ มาต่องวดเลยเนาะ อยู่ที่วังจอกหลอกครับผมเนาะ ที่เป็นตัวใดอย่าพลาดเนาะ พี่น้องรอติดตามรับชมรับฟังนำกันเนาะ นะ
ถ้าหลุดปึ๊ดหลุดปึ๊ดนี่บ่ได้
เห็นตัวเลขแล้วก็ต้องเห็นที่ไปที่มาด้วย เป็นมาแบบใด เป็นมาบ่แม่นว่าแอดมินเขียนเอาเด้อพี่น้องเนาะ
บ่กล้าเขียนเอาเองดอก
ครับผมเนาะ เพิ่นมีที่ไปที่มาที่ตัวเลขพี่น้องเนาะ
เพิ่นให้อีหลี
บ่แม่นว่าอยู่ๆ ก็จะมาให้กันได้ง่ายๆ เนาะ
ครับผมเนาะ เพิ่นบอกก็ตั้งได้เขียนลงให้นะพี่น้องเนาะ
ถ้าคณะศาสตราจารย์คุณครูเขาแม่นอยู่ เขามีหลักการอยู่
ครับผม
เขียนขึ้นกระดานให้นักเรียนเรียนเอาเลย อันนี้บ่ได้ขึ้นแล้วกระดาน กันออกมาคักๆ แล้ว
ครับ
ก่อนจะพูดออกมาเป็นตัวเลข ดังนั้นญาติที่ได้ดูรายการทั่วโลกเนอะ จากสายของปู่ฤาษีวังจอกหลอก อันนี้ลูกหลานมาจาก สงสัยจะอยู่จังหวัดศรีสะเกษมั้งเนี่ย แม่นบ่
อุบล
อุบลเด้อ อุบลหรือศรีสะเกษฮะ
อำนาจเจริญ
อำนาจ มีแต่สายัณห์ร้องแหละ อำนาจแห่งความคิดถึงนั่นแหละ
ใกล้โค้งเลย
เออ
เออ ทุกขเทวาเจ้าข้าเอ๋ย จังไดก็ดูแลลูกหลานกูให้ดีเน้อว่างั้น
หืม
มาแล้วบ่ปู่
เรามาละ
มา
ดูแลลูกหลานเราให้ดีเน้อ
โอ้
มา มาใกล้ๆ นี่ หลานเหลนหลอนกันเลย อยู่ใกล้ๆ
ดูแลลูกหลานกูให้ดีเด้อว่างั้น
โอ้
มา เข้ามาใกล้ๆ
เพิ่นเป็นห่วง เป็นห่วงลูกห่วงหลาน
ถามตัว
ถามก็พี่ไก่
ประตูเมตตา ผู้ใด
ใจ เราอยากให้มาบ่อยอยู่
โอ้ วังจอกหลอกนี่บ่ปู่
มาบ้านอะไรเขาอยู่หนองๆ นั่นแหละ
โอ้ อยากให้ร่างมา มาบ้านนั่น
หันมาเยี่ยมมายาม
เออ
มีครับ
เออ ปู่ก็สิให้แล้วแม่ เงินค่ารถก็เลย
โอ้ย ได้ก่อน
มาดูบ่
ไม่ เดี๋ยวใครก็
เอา
ถามดู
เป็นหยังกะสีมาถามแม่
เอา ม่วน ม่วนเด้อปู่
เออ ลูกหลานก็ถามปู่ เจ้าของตัวเนาะ
ปู่เจ้าของเนาะ
นี่ไหนก็บอกมัน
ปู่
สามตัวสอง
ปู่ ตัว ปู่
คม
ปู่คม
ปู่คมเด้อ มาตั้งนานแล้ว
เออ
โอ้
มาตั้งแต่รถจอดอยู่นู่น นั่งท่าเธอเลย บ่มีผู้ทักเลยสักคน นี่แหละปึกโง่
โอ้
สีแม่
ห่วย
มึงแต่เลขแต่ผู้อื่นอยู่นั่นล่ะ เลขกูให้มึงอยู่มึงเอา บอกให้มึงกลับเอาอยู่ตัว กูบ่ได้ว่า กูบ่ได้บอกมึงบอก
ถูกอยู่ ลูกหลานบ่มีบุญละปู่เอ้ย ขอโทษขออภัยซะที อันนั้นก็นั่งซื่อๆ บ่รู้จักเว้า บ่มีปาก ปาก
โอ้ กินแต่เหล้า ก็ให้ตรง
มาแม่มาเปิด
มันบ่เว้าดอก เว้าอย่าเป็นเวลามันเมา
กินแต่เหล้า
ด่าเมียสอดๆๆ อยู่นั่นเราว่าเมามัน
โอ้
เอาบ่ล่ะ เอาบ่ล่ะ กินบ่ล่ะนี่
กินซ้ำเก่าที่กูกินคือเก่ามึงนั่นล่ะ
เออ
บอกให้มึงซื้อซ้ำเก่ามึงก็บ่เอาเลข 2 นั่นน่ะ
โอ้ ปู่ก็สิแม่นคักแท้เนาะ ให้ 30 ตรงๆ เลย
เอ้า เราสงสารลูกหลานเราเนาะ บ่อยากให้ทุกข์ให้ลำบาก
เอา
อยากให้มีที่อยู่ที่ทำกินนู่นแหละ
ขอสามตัวตรงๆ เลยเด้อปู่เด้อ
สิกลับบ้านแล้วติ
บาดนี้หลานมาหลายกว่าเก่าเด้อบาดนี้ลูกหลานเพิ่น
กูสิให้นี่ละสามตัว แต่ว่า มันก็บ่อยากเมือเลยอีนี่ก็ได้
อืม
โอ้
บ่อยากเมือแล้ว
ร่างเพิ่นบ่อยากเมือ
เลี้ยงเด้หวยดา
หูอยู่กูก็บอกให้มันเมือนี่ละ
ไก่ไก่
ทำภารกิจแล้วเนาะธรรมดาละ
ทุกคนมีภารกิจมีธุระหมด
น้ำให้น้ำมัน
บ่บ่บ่
โอ้บ่เอา
กิน
ท้องเสียน้ำมันต้องท้องเสีย
เที่ยวมากบ่
กินอยู่
โอ้เอา
ว่ายว่าย
ยำมาก
กระโถนก็ได้
ปากแดงใจวายผู้นี้มื้อน่ะเนาะ
เดี๋ยว
อ่า
เดี๋ยวจะซื้อกระโถนใหม่มาไว้ให้ดอกงามๆคู่อุดิ
คู่เลย
น่ะร้านก็ได้
ง่ายอย่างนั้น
ร้านเล่นหลอนก็เป็น
เออ
เว้ย
ปากก็บ่ดีบ่ดีที่ด่าเมียเก่ง
เก่งเลยได้ทุกมื้อยังไม่ได้มันเมาน่ะ
เดี๋ยวเขาหนีข้ามโขงซะก็เหี่ยว
นี่ใครรถดอก
เออ
มาเอานี่เนอะไหมเด้อมาเอานี่โลด
บอกรางวัลที่หนึ่งเลย
บ่
กูสิให้รางวัล
ถูกบ่ถูกก็มาเอานี่โลด
เออ
มาถามบอกแม่
เอาให้
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
ก็มาให้พี่น้องเดียวกันเพิ่นว่า
เข้ามา
อยากบอกอีหยังก็บอกมาอีนั่นน่ะ
นั่นแม่
มีหยังก็ระบายมาติ
ไม่หยังก็ระบายมาก
เออ
เออมาเขามาร้านเล่นหลอนนั่น
นั่นล่ะ
เพราะว่าปูเป็นปู
เออ
เพิ่นอยู่
ปูเฒ่า
หลังบ้านบ่
มันเป็นแบบเป็นปูเป็นปูคนอ่ะ
เป็นปูเพิ่นที่รักสมรักษาเพิ่นเด้อพี่น้องเนาะอยู่บ้านเพิ่น
อยู่บ้าน
แซ่บบ้านเราแซ่บบ้านเรา
แค่เบิดแล้วกูจะกิน
โอ้
เพิ่นให้เลขว่าหาพี่น้อง30ตรงๆเลย
ปูอันปูคุณนู่นด้วยเนี่ย
เอาครับบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ
เพราะว่าเป็นปูอยู่บ้าน
อ่า
ก็หาล่างกันกูบอกอยู่
อืม
บอกเลย
แต่มึงบอกคืนเอง
แต่ยินอยู่เนาะ
กูเหยียบให้มึงยุ่นเดี๋ยวมึงก็มาเกะออกกัน
ปึ๊กปึ๊กปึ๊กเนาะ
อืม
เอา
เอาตรงไม้ลงเอาไม้เอาไม้รถ
อ่า
ไม้รถ
ว่าไม่ว่าไม่บ้าน
เอางวดนี้เอาตรงๆแล้วเด้อปูเด้อตรงๆคือจังว่าหันละตรงๆ3ตัวรถบาทนี่
วิ่งหลาย
อันเก่าก็ผ่านไปละ
อ่า
อืมเอา
โปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมด้วยพี่น้อง FC เด้อนะคะ
เพราะว่า
ให้ไก่สีได้ครับปิกอัพสักคันนะ
อืม
จะพาเมียเลาะล่องริมโขงมันน่ะนั่งข้างล่างที่ไหมไหนนั่งข้างล่างข้างล่าง
รถมันบ่ได้ถ้ามันบ่อีมันบ่เอาหายมันน่ะ
ๆมาเบิ่งไหมเรายังแน่
อืม
มาใส่รถ
อ๋อมันถือรถดีไงครอบครัวเอื้อยน้องมันเอาเบิดมันเดี๋ยวจะขี่ดิ
อืม
นั่นนะยิ่งอีเตี้ยยิ่งคักนะกูเนาะเตี้ยเนี่ยเว้ยไก่สีเหลือแต่กระดูก
แต่กูเริ่มบอกมึงนั่น
โอ้
มึงเอาขี่ไปป้าอ้อยมันบ่
เออ
ป้าอ้อยอยู่กลางเดินอ่ะ
นั่นผู้ใดไปแล้วบัดนี้
ดักไอ้ทั้งไปอ่ะ
อืม
โคตรเหม็นที่หายเลย
อย่าเฮ็ดนำ
เฮ็ดหยังเพิ่นฮู้จักหมดเด้อบาดนี้ เจ้าระวังดีๆ เด้อ
ขายหน้าเจ้าของ
ขายหน้าเจ้าของออกช่องพุ่นเด้อนี่
ออกช่องใหญ่
เพราะสวนเนาะ
ปู่เพิ่นมา
เฮ็ดหยังระวังเด้อ ปู่เราบ่ได้ระวังนำแล้ว
ปู่บ่ระวังเด้ ปู่เพิ่นเว้าตามภาษาเพิ่นเด้อ
กูนู่นแล้ว กูคุณนู่นแล้วรุ่น
เอาพี่น้องเอฟซีก็พิจารณาเบิ่งให้เป็นเด้อพี่น้องเด้อ
อีกับเหี่ยวนี่มาใส่กูดมผู้เดียวนี่แหละ เอากูไปยุ่งเด้
เอาไปยังไง ขันเหยียนเหี่ยว
แทนที่กูตัว
เดี๋ยวมาอยู่ไปเด้อ
เอาถืกสามตัวไปปัดทำความสะอาดให้เพิ่นเด้อ
ขอสามตัวแล้วปู่
มาเนี่ย
ไปทำความสะอาดให้เพิ่นเด้อ
เออ ไปไม่เพิ่นไปเด้อ
397
มา
เอา 397 อีกแล้วเว้ย
เต็มตีนเลยมานี่
เขียน เขียน เขียนได้ไปปู่ 397 เด้
มา
โอ้
โอ้ พี่น้องเอ้ย
397
397
ให้มาแล้วพี่น้อง ต่องวดเลย 397 ครับ
97 ไปเฝ้าไปเอารัฐบาลไว้เลย อันนี้เรื่องจริงเด้อนั่นน่ะ
เอาแล้วครับ
โอ้ เรื่องจริงเลย
มันจะอยู่ไปนี่
เรื่องจริงเลย
ล่างมัน 64 นี่
เฮ้อ
64 โอ้ ง่ายๆ เด้อ โอ้
โอ้
กลับหัวด้วย
64 ละบาทนี่ ยังมากลับหัวกลับหางอีก
ตรงกับหัวตรงๆ
ปู่ยังว่า 64 เจ้าของละไปอะไรต่างแต่พืชแต่พืชแล้ว
ว้าย
เอารวย เอารวย ไปรวยไปนี่ ไปรวยไปนี่
มึงบอกอีหยังมึง อีนี่บอกว่าให้ยามเช้ามึงก็ต้องเฮ็ดเด้
โอ้
นี่ส่งก็แข็งๆ อยู่ ท่านมืออยู่
นั่นละ ถ้ามันเมื่อยมึงก็ต้องเฮ็ด
มื้อเช้า มื้อเช้า มื้อเช้า
มันว่าก็ปากเรื่อยๆ บ่ต้องขี้อยู่นั่นแหละ
เอาขี้ไปเททุกทิศทุกแดนมันบอก
มึงบอกเฮ้ย 3 ปี 5 ปี มันก็ยังเหม็นขี้คือเก่าเลย
ขี้คือขี้เนาะ ของแท้ปานทองคำหมดเลย
มันเป็นเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้นี่นะ นี่นะ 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 มื้ออื่นเนี่ย
เอาพี่น้อง
อ๋อเนี่ย
วิธีเนี่ย
ได้ ได้มื้ออื่น
3
397
9 7
397 ล่าง 64
64
หนักหนัก กูก็บอกมึงหนักหนักอยู่ มึงก็หนักเอง
โอ้
มันเอาเงินให้มึง 2,000 มึงก็มาซื้อเอา
มันยมใส่ติ โอ้ พี่น้องเอ้ย
มันบ่พอใส่เลยปู่ซ้ำนั่น
กูเอาเงินให้ 2,000 มึงซื้อเลย กูบ่เลยให้มึงไปซื้อแนวอื่น
คือหมูหมดแล้ว
มึงหมูกับมึง อีก็เป็นคนซื้อ
ปู่คม
ว่า
พวกนี้บ่ซื้อบ่ได้บ่ในเสื้อเหลืองตัวเก่าเนี่ย
ข้อยก็บอกให้เจ้าซื้อก็บ่ซื้อแล้ว
เออ
ซื้อตัวใหม่
เออ
อยู่แล้ว
เจ้าซื้ออยู่ แต่เจ้าซื้อตัวใหม่ติ
เจ้าซื้อตัวใหม่ก็บ่ซื้อ
โอ้
บ่เชื่อข่อยบ่ว่าติ
ก็บ่เชื่อข่อยเจ้าต้อง
ว้าย
โอ้ ไปอยู่ห้อง 68 บ่
ว้าย คือว่าสัตว์ดอกบาทเนี่ย
เจ้าไปซื้อมา ก็บ่เชื่อข่อยเลย
ปู่ก็เอาศอกใส่ข้างหลังไปที่เนี่ย ถูกโป๊ะเลยตัวนั้น
เอาพี่น้องเนาะ สามตัว สามตัว
อันนี้ผู้ใดให้ตัวไหนมาเราจะเอาตัวนั้นน่ะ
ต่องวดเลยพี่น้องเนาะ
โอ้ งามอยู่
อยู่อิงติ่งเนาะปู่เนาะ 397
แม่น แล้วมื้ออื่นมึงเอายาสูบไปให้น้องมึงเอาไหมเด้อ
ตรงนี้บ่
เออ มึงอยากสูบยา มึงไผใส่บาตรให้มัน
ใส่บาตรได้
ใส่บาตรก็ไม่ได้ขนมนมเนย ยาสูบบ่มี
ใส่บาตรสูบยาเนาะ